โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นตู้ปลา สี่สิบแปด นิ้วนะครับ ที่ผมเลี้ยงปลาทองและปลาคาร์ฟด้วยกันนะครับ สังเกตนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นระบบกรอง Overflow นะครับ ดูดผิวน้ำด้านบน และก็มีระบบดูด ดูดพื้นตู้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำดีที่ผ่านจากกรองแล้วนะครับ เป็นระบบกรองล่างครับ อ่า น้ำวิ่งผ่านตรงนี้มาเป็นระบบลักน้ำอัตโนมัตินะครับ ผ่านช่องกรองตรงนี้ ผมใส่ใยใยกรองแล้วก็ไบโอบอลไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เกิดออกซิเจนตรงนี้ เป็นช่องว่าง ตรงนี้ใยกรองอีกสอง สองชั้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้ตู้เลี้ยงกุ้ง เมื่อก่อนเคยเลี้ยงกุ้งก็คือเอามาทำเป็นกรอง อ่า ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นหินพัมมิดนะครับ หินภูเขาไฟ อันนี้ก็จะเป็นเซรามิกริง แล้วก็ผ่านมาเป็น เอ่อ ปั๊ม เป็นน้ำใสนะครับ ผ่านจากกรองแล้วดูดขึ้นไปข้างบน สังเกตว่าน้ำในตู้นะครับ จะดูออกเขียวๆเหลืองๆขุ่นๆนิดหน่อยนะครับ มันจะมันยังไม่ใสสุดๆ วันนี้ผมก็จะมาแก้ไขโดยวิธีการใส่หลอด UV ลงไปในช่องกรองนะครับ เพื่อปรับให้น้ำใสและฆ่าเชื้อ เห็นไหมครับว่าน้ำมันยังไม่ไม่ใสสุดๆ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของมาส่งละ ก็เป็นหลอด UV นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดู ได้สั่งหลอด UV มาจากร้านร้านหนึ่งใน Shopee ครับ หลอดประโยชน์ของหลอด UV ก็คือว่าช่วยทำให้น้ำใสช่วยฆ่าเชื้อโรคและช่วยไม่ให้เกิดตะไคร่น้ำนะครับสำหรับพวกตู้ที่อยู่กลางแดดกลางแจ้งหรือโดนแดดโดนแสงอะไรเล็กๆน้อยๆก็สามารถน้ำเขียวมีน้ำขุ่นมีตะไคร่ได้นะครับอ่าโอเค ตัวนี้ก็เป็นหลอดยี่ห้อโซโบอควาเรียมซับ UV lamp หลอดไฟนะครับ ระบบกันน้ำ ตัวนี้เป็น ห้า วัตต์ ห้า วัตต์ก็ความยาวอยู่ประมาณ สิบห้า เซน เพียงพอต่อการใช้กับตู้เรา อันนี้เขาแยกห่อมานะครับ ทางร้านเขาแยกห่อมาอุ้ย ไม่แพงนะครับสองร้อยกว่าบาท Shopee ก็สั่งวันสองวันก็มาแล้วครับ อืม ผมมีสวิตช์ มันแกะยากจังวะ มันแกะยากจังวะ
หกสิบเจ็ดบาท
อืม จ่ายไปยัง
แล้ว
นี่ มีจุ๊บยางสำหรับติดกระจกมาให้ด้วยนะครับ โอเค โซโบ รุ่น ที ห้า ห้าวัตต์ ความยาวหลอดอยู่ สิบห้า เซน พอดีนะครับ มีปลั๊ก มีสวิตช์ปิดเปิดให้ อืม เดี๋ยวมาลองเสียบดูก่อนนะครับ อันนี้ ปิดอยู่ อ่ะเปิด นี่นะครับ น่าจะพอนะครับตู้ของผม ส่วน การซื้อหลอด UV ก็คือซื้อ ให้เหมาะสมกับตู้เราหรือมากกว่า ขนาดของตู้เราสักหน่อยนะครับ เพราะว่าหลอดเนี้ยใช้ไป มันจะเสื่อมลงนะครับ มันจะเสื่อมลงเรื่อยๆ อายุมันจะสั้นลงเรื่อยๆ ตามข้อมูลแล้ว หนึ่ง วัตต์ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ อันนี้ ห้า วัตต์ ตู้ผม สี่สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบ ก็อยู่ สามร้อย กว่าลิตรนะครับ คิดเอามาแล้ว ตัวนี้ก็สบายๆนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ดู จุ่มน้ำได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ใส่หลอดไว้ตรงช่องกรองช่องสุดท้ายนะครับ เป็นช่อง เอ่อ ตรงที่น้ำไหลผ่านพอดีนะครับ น้ำก็จะวิ่งผ่านใต้กระจกตรงนี้มานะครับ ผ่านเข้ามาก่อนถึงกรอง นี่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดู นี่นะครับก็จะเป็นแสง UV ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะช่วยฆ่าเชื้อ ให้น้ำใสนะครับก่อนที่จะดูดขึ้นไปข้างบน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ